สวัสดีค่ะติดตามรับชมกันต่อค่ะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเนาะ อ่าต้นไม้ต้นเดียวๆนี่แหละค่ะ สองคลิปสามคลิปก็ยังบ่ทันได้เอาลงได้อยู่ค่ะมาลุ้นกันต่อในคลิปนี้ค่ะ นี่เลยค่ะเจ็ดหาตอนนั้นมันเป็น New Holland นะคะเนาะ New Holland หกหาไปฟังนั่งคุณเลยค่ะให้เจ็ดหามาซอยหกหาค่ะอ่ะ ค่ายเดียวกันค่ะค่ายเดียวกัน ค่ายเดียวกันคนละรุ่นค่ะรุ่นหกหาก็รุ่นเจ็ดหามาดวลกันเลยค่ะซอยกันค่ะซอยกัน ผูกโซ่ไม้อยู่ค่ะผูกโซ่ไม้อยู่ในคลิปที่แล้วนี่กำลังสิดึงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าโซ่รุดก่อนค่ะเพิ่นมัดต้นไม้บ่แน่นเนาะค่ะเนาะ มาในคลิปนี้ค่ะในคลิปนี้ผูกไม้แล้วค่ะผูกไม้แล้ว เอาลงไหนจังไหนมาลุ้นซอยกันค่ะโอ้ข่อยก็ต้องระวังน้ำเด้อค่ะนี่ย่านต้นไม้ล้มใส่ค่ะ โอ้นี่ค่ะ อ่ะค่ะต่อโซ่เรียบร้อยแล้วค่ะ JONE DEERE หกหาดันต้นทั้งพุ่น นี่ค่ะหกหาค่ะหกหาดันทั้งพุ่นโซ่เริ่มเข่งแล้วค่ะโซ่เริ่มเข่งแล้ว อู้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  พุ่นค่ะ อู้อู้อู้ อู้อู้ลงแล้วลงแล้ว โอ้ โอ้ลงง่ายเท่ ดึงก็ซื้อก็ลงแล้วค่ะนี่โอ้ ยังน้อยเดียวก็ลงแล้วค่ะ โอ้โอ้หกหา โอ้ ลงง่ายได้เท่ เนาะค่ะเนาะ ในคลิปนี้ลงแล้วค่ะลงแล้วลงแล้ว อืมเจ็ดหามาดึงหน่อยเดียวยึกหน่อยเดียวก็ลงแล้วเพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าเพิ่นไอ้ดันเหงามันออกหมดแล้วเนาะค่ะเนาะหากมันเพิ่น งัดหากงัดหยังเพิ่นขาดออกหมดแล้วเพิ่นก็เลยเอาลงง่ายเนาะค่ะเนาะอ่ามาติดตามเราชมกันต่อค่ะ นี่นี่ดันออกค่ะที่นี่ดันออก เก็บโซ่เก็บหยังกันก่อนค่ะ นี่แหละค่ะลากโซ่เก็บก่อนค่ะ เก็บโซ่เก็บหยังใส่ถุงปุ๋ยค่ะ โอ้หนักคือกันเนาะค่ะเนาะคนลากโซ่นี่ค่ะ โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปมึงจนเดียทั้งคุณค่ะ นี่ดันเงาค่ะดันเงาเอาเอาเอาหกหาดันเงา โอ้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 หกหาดันเงาค่ะหกหาดันเงา โอ้ โอ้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  โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ค่ะในคลิปนี้ล้มลงได้แล้วก็จิดันออกค่ะโอ้ โอ้ โอ้หกขาค่ะหกขา ดันเงาออกก่อนค่ะดันเงาออกก่อน โอ้สุดยอดค่ะสุดยอดเอาเอาเอา ต้นไม้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ โอ้หกขาดันหกขาดัน เขาคือบ่มาซอยหกขาเขาคือไปหมดเนาะ คันอื่นคือบ่มาซอยเขาล่ะ ต้องดันสองคันบ่ งัดหากออกก่อนค่ะอู้อู้มาเร็วมาเร็วมาเร็วอู้อู้ อู้ อืมต้นบักยางใหญ่เลยค่ะ โอ้ฝีมืออีหลีค่ะฝีมือคนขับคนเฮ็ดอีหลีค่ะ โอ้สุดยอดค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ล้มต้นไม้ใหญ่ค่ะต้นนี้เรียบร้อยแล้วค่ะต้นบักยางใหญ่แล้วค่ะ โอ้ต้นที่สองเลยค่ะนี่ต้นที่สอง เป่าบักยางใหญ่เลยค่ะนี่ โอ้ เมืองค่ะบักยางคักเลย ต้นไม้ใหญ่ ล้มแล้วเรียบร้อยค่ะ ต้นที่สองเลยค่ะนี่ต้นที่สอง โอ้คัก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 แก่งรถไถสายโหดอีหลีค่ะแก่งนี่ โอ้คักคักอีหลีค่ะ นี่ค่ะต้นที่สองเรียบร้อยแล้วมาติดตามรับชมกันต่อในต้นที่สามค่ะ ต้นที่สาม พูนค่ะต้นพูนเด้อค่ะพูนกำลังไปเตรียมการกันแล้วค่ะอู้ มาล้มต้นที่สามกันค่ะ โอ้ยระทึกค่ะระทึก ระทึกหมดมือเลยค่ะมือนี้ งานล้มต้นไม้ใหญ่นะคะเนาะกับแก๊งรถไถสายโหดของช่องไร่ธนพรค่ะอ่าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยค่ะเด้อขอบคุณอ่าท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดเนาะค่ะเนาะ ติดตามมาแต่ต้นต้นจบค่ะอู้มีบูมันอีกแล้วพุ่นพุ่นเอียงพุ่น ดันอยู่พุ่นไหม นี่นะนี่นะอู้ อู้ดันกองไงค่ะดันกองไง โอ้แน่นอนอีดีค่ะ มาค่ะพาไปเมืองไกลๆค่ะติดตามรับชมล้มต้นไม้ใหญ่ต้นที่สามกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ติดตามรับชมกันต่อค่ะ โอ้แก่งรถไถแก่งรถไถสายโหดอีหลีค่ะ สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลย โอ้ โหดกันอีหลีเลยค่ะต้นไม้ใหญ่บัดตานี่โอ้คลิปนี้แห่งจะเป็นตะเมืองคักเนาะค่ะเนาะ ล้มต้นไม้มีต้นใหญ่ๆดันตอมีตอใหญ่ๆโอ้งานนี่สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะแก่งรถไถแก่งนี่ของไร่ธนพรนี่งานมีตลอดเลยค่ะเดี๋ยวรับงานต่อแล้วค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็โทรมานะคะเนาะรับงานต่อแล้วค่ะเดี๋ยวให้แม่โคจกทั้งผุนแล้วก่อน แก่งรถไถก็สิไปปรับพื้นที่แล้วก็ไถลงผานสามบุกผานสามให้เพิ่นคือเก่าค่ะสำหรับคนที่เพิ่นสิปลูกแตงเนาะค่ะเนาะอ่าฟังทางพูนแหละค่ะทางบ้านสายสนองค่ะ อ่าเพิ่นอันนี้มาแล้วค่ะ โทรมาแล้วมื้อเช้าค่ะเดี๋ยวกลับไปคืนนะคะเนาะกลับไปคืนทางแปดร้อยไร่เพิ่นแหละค่ะ เพราะว่าฟังทางนี้เพิ่นเปล่าก็เลยมาให้เพิ่นก่อน เดี๋ยวสิกลับไปคืนให้เพิ่นแล้วค่ะทีนี้เพิ่นโทรตามแล้วค่ะ โอ้แก่งนี่ ทีมงานดีมีคุณภาพค่ะ อ่าผลงานมาตรฐานค่ะผลงานมาตรฐาน ยินดีรับใส่เด้อค่ะเด้อสำหรับแก่งแก่งรถไถสายโหดของไร่ธนพรค่ะมาค่ะต้นที่สามค่ะต้นที่สามมาติดตามรับชมกันต่อจ้า ถากออกอีกแล้วค่ะถากเงา ถากงัดเงาออกก่อนค่ะงัดเงางัดหากออกก่อนค่ะ คนต่อโซ่ก็ต่อแล้วค่ะอ่ะต่อโซ่แล้วขึ้นมัดโซ่แล้วสิดึงแล้วค่ะ อู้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  เอาค่ะเอาเอาเอา อู้อู้อู้ ถอยถอยก่อน โอ้ เจ้าคือไปยืนอยู่ตรงกลางต้นไม้เจ้าคือบ่ออกมาเพื่อนนั่นแหม เอาค่ะ เตรียมตัวดึงแล้วค่ะเตรียมตัวดึงแล้ว สำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่เด้อค่ะเด้อ จะผ่านรับชมเด้อค่ะเด้อผลงานของไร่ธนพรค่ะ มีแต่บูบูมันๆอย่างสิละค่ะงานใหญ่งานน้อยงานใหญ่งานน้อยงานยากงานง่ายรับหมดค่ะเฮ็ดได้หมดค่ะสำหรับแก๊งรถไถรถไถอ่าสายโหดแก๊งนี้เนาะค่ะเนาะอ้าว อ้าว NEW HOLLAND มาซอยเขาติ อ่าอย่างน้อยนี่เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ มาโซ่ให้ดีๆก่อนค่ะ เนี่ยค่ะต้นที่สามกำลังสิดึงค่ะขึ้นไปมัดไม้อยู่ค่ะขึ้นไปมัดไม้อยู่ โอ้แน่นอนอีหลีค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อสำหรับผู้ที่เขามาเมืองใหม่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะแก๊งนี้แก๊งนี้บ่ผิดหวังเลยค่ะสำหรับคนมักรถไถค่ะ อันนี้เอาภาพรวมๆไกลๆให้เมืองก่อนเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิดึงค่ะเพิ่นสิดึง นี่ JONE DEERE หกห้างัดเหงางัดหากถ้าดัน ถ้าดันต้นไม้ มัดโซ่อยู่ค่ะนี่ค่ะ JONE DEERE เจ็ดห้าเตรียมพร้อมดึงค่ะเตรียมพร้อมดึง มัดโซ่ให้เรียบร้อยแล้วก็สิดึงค่ะ งานนี้คึกคืนค่ะคึกคืนมีสุรสค่ะมีสุรสคุณ มีสุรสเลยค่ะคุณรถหกล้อโอ้คนมาหลายค่ะคนมาหลาย คนมาหลายขนาดเลยค่ะคุณทั้งคุณก็เต็มอยู่ค่ะ ไอ้พวกท่านคุณพวกมาอันนั่นเด้อค่ะเด้อมาตัดเอาใหม่ค่ะ พวกข่อยล้มลงแล้วเพิ่นก็มาตัดเอาโอ้ยง่ายสบายบ่ต้องได้ตัดเองค่ะล้มลงไว้ก็ตัดเอาตัดเอาไปขายอู้สบายค่ะค่ะ นี่ค่ะ อ่ะ โซ่เคียงแล้วดึง อ่ะมึงอย่ากระพริบตาเด้อค่ะเอออย่ากระพริบตา เอาดึงลงบ่ลงบ่ ลงบ่อืดบ่ลงบ่เป็นตะลงเลยโอ้โอ้โอ้ลงแล้วค่ะลงแล้วลงแล้วอู้ไกลแล้วไกลแล้ว อู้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  อู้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  อู้ อู้ ลงแล้วค่ะลงแล้วโอ้แน่นอนค่ะแน่นอน โอ้ผู้ตัดไม้กับมาหยาดกันได้นี่ค่ะ หยาดกันตัดเอาไม้ได้อค่ะนี่ คนมาตัดเอาไม้อย่างหลายเลยค่ะคนตัดไปขายค่ะ โอ้เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้ว อืม งัดเงางัดหากแล้วก็เอาโซ่ดึงเนาะค่ะเนาะมันจังลงง่ายค่ะ โอ้แน่นอนค่ะแก๊งรถไถสายโหดบ่ผิดหวังเลยค่ะบ่ผิดหวัง อุ้ย เอฟ ซี มักรถไถนี่บ่ผิดหวังเลยค่ะ ติดตามรับชมกันได้เด้อค่ะเด้อสำหรับผู้ที่เข้ามาเมืองใหม่ ช่องไร่ธนพรบ่เคยเฮ็ดให้ผิดหวังเลยค่ะ แน่นอนแน่นอนสุดยอดสุดยอดกันสุคันเลยค่ะสายบูสายมันสายโหดคือแก๊งรถไถแก๊งนี้แหละค่ะ โอ้คุณนะคะต้นไม้ใหญ่ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะต้นที่สามค่ะ ไปแมว เดี๋ยวแรกกับไปเอาต้นผุนลงอีกเตีย ต้นผุนก็เอาลงกันตีค่ะ ผุนเพิ่นให้เอาลงบนสุดต้นบ่แม่นเตีย เหลืออีกต้นหนึ่งหรือสองอ๋อเหลืออีกสองต้นค่ะ เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อค่ะ อ่าติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ อ่าในคลิปนี้ต้นที่สามก็ลงเรียบร้อยแล้วจ้า นี่อู้ดันไปที อู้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  อู้หกห้าหกห้า อู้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  ประสบการณ์โชคชวนค่ะสำหรับหกห้าคันนี่ อู้อู้อู้ โอ้เงาบ่ทันได้ขาดเงาบ่ทันได้ขาด สะท้อนแสง มืดแน่ค่ะสะท้อนแสงค่ะเดี๋ยว โอ้โอ้ดันมาแล้วค่ะ โอ้ขาดบ่ขาดบ่เงาขาดบ่ เนี่ยค่ะต้นไม้ใหญ่ค่ะต้นจานค่ะดอกจานแต่บานเต็มต้นเลยค่ะ โอ้อย่างงามเลยค่ะดอกมัน นี่ค่ะดันไปแล้วค่ะ ดันไปแล้วค่ะหกหาเอา ดันหากออกก่อนดันหากออกก่อนค่ะ อืมอืมหมดติล่ะหมดติล่ะ <laughs> โอ้ โอ้ไปยืนให้มดกัดเนาะ โอ้ยแต่เลียฝ่าแลนหนีนะโอ้หมดค่ะหมดหมด อาติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้ออย่าลืมอย่าพลาดเด้อค่ะเด้อพลาดบ่ได้ค่ะในคลิปต่อไปค่ะบูมันคือกันค่ะล้มต้นไม้ค่ะล้มต่ออีกค่ะบ่ทันได้แล้วค่ะต้นไม้อย่างหลายต้นเลยค่ะเพิ่นให้ล้มลงเนาะค่ะเนาะติดตามรับชมกันได้ในคลิปหน้าจ้า